สวัสดีจ้าเพื่อนทุกคนทุกคนจ้า พ้อกันยามแลงจ้ามื้อเนี้ย <laughs> ก็บ่มีหยังหลายจ้าพอดีนุชไปได้อันนี้มา ทุเรียน นุชมาชวนกินทุเรียน อัน แพ็คนี่ สามร้อยสามร้อยแต่ว่าอันเพิ่นอัน เพิ่น ลดราคาให้เหลือสองร้อยแปดสิบ แต่บ่รู้ว่ามันสิแซ่บบ่ <laughs> อันพ่อใหญ่เพิ่นล็อกประตูไว้ ย้านอันบักหลามันเปิดมันเปิดมาแล้วก็กลิ่นทุเรียนมันสิเข้าไปในห้อง <laughs> เดี๋ยวนุชสิลองแกะ หืม แต่ว่ากลิ่นก็แรงอยู่ แม่นมันนิ่มไปติ มาจ้ะ ถือกินเลย อืม พูยังใหญ่เลยเนี่ย อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม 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 แซ่บจ้ะแซ่บ อืม อืม อื้อหือ อืม กินบ่สุภาพขออภัยด้วยจ้ะ กินทุเรียนมันเปื้อน อืม แต่นุชสิชอบสิมักอัน แข็งกว่านี้จักหน่อย อืม บันไดบ้าน ขึ้นไปข้างบนจ้ะ เนี่ย บ้านสองชั้น แต่ว่า นุชบ่เคยขึ้นไปดอก ขึ้น ขึ้นไปอยู่ทำโดนๆทำความสะอาดเทื่อนึง แต่ว่านุชบ่ได้ไปนอนข้างบน นอนอยู่ข้างล่าง นุชขี้คร้านอัน ขึ้นลงเข้าห้องน้ำแม่จ้ะ แล้ว เฮาก็มีลูกน้อยนำ ย้านแบบว่าพาลูกลงพาลูกขึ้นมันอันตรายเนาะจ้ะ นอนอยู่ห้องข้างล่าง ส่วนมากพ่อใหญ่เพิ่นสิขึ้นไปออกกำลังกาย ไปเล่นโยคะข้างบน อืม เช่าเพิ่นอยู่จ้ะ บ่ทันได้อั่น มีเงินซื้อบ้าน <laughs> อยู่ไปก่อน แต่ว่าอั่น ในอนาคต ก็พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นก็ต้องซื้อเนาะจ้ะ ซื้อไว้ให้ ไว้ให้นุชกับลูก แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบอกว่า อั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ทันได้ เจอหม้องที่ถูกใจนะจ้ะ ที่แบบว่าเพิ่นอยากอยู่อีหลีน่ะ เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ซื้อ แต่นุชก็บ่ได้ซีเรียสหยัง อยู่ไสนุชก็อยู่ได้จ้ะ <laughs> แต่ว่า แฟนนุชน่ะเพิ่น เพิ่นบ่อยากไปอยู่ เพิ่นบ่อยากไปอยู่อั่น อยู่บ้านนุชดอกจ้ะ เพราะว่าบ้านนุชน่ะ อยู่บุรีรัมย์น่ะ มัน มันเป็นบ้านนอก บ้านนอกแหมจ้ะ มันอยู่ไกล ไกลในตัวเมือง ในตัวอำเภอ ก็ประมาณ ประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่โลจ้ะ จั่งไปอำเภอ เพิ่นก็เลยบ่มัก เพิ่นบ่อยากไปอยู่ มันหากินหาอยู่ยากจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็มัก หาเลาะกินนำหมู่นั้นหมู่เนี่ยแหมจ้ะ แต่ว่าคันไปอยู่บ้านเพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นก็บ่ไปดอกจ้ะเพิ่นบ่ไปเพิ่นเพิ่นไปไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ซื่อๆจ้ะแต่ว่าให้ไปอยู่เลยเพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นบ่ไป แต่ว่า ก็บ่เป็นหยังจ้ะบ่ไปก็บ่ไปอยู่ไสก็อยู่ได้นุชน่ะนุชบ่เรื่องมากหรอกจ้ะ อยู่ไสนุชก็อยู่ได้จ้ะ อืม อืม อืมนุชลืมเอาอันทิชชู่มา ที่จริงนุชก็อยากเฮ็ดคลิปแบบว่า มาคุยนำเพื่อนๆเนาะจ้ะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะจ้ะแต่ว่า นุชบ่มีโอกาสได้มาได้มาเฮ็ดเพราะว่านุชก็ยากยากนำอั่น ลูกจ้ะ ลูกน้อยนุชน่ะเลี้ยงเลี้ยงลูกผู้เดียวอีหลีจ้ะเลี้ยงผู้เดียวมือเดียวเลยจ้ะ เพราะว่า แฟนนุชน่ะเพิ่นแต่กี้นี่เพิ่นสอนสอนหนังสืออยู่โรงเรียนเนาะจ้ะเพิ่นเฮ็ดงานตลอดเฮ็ดงานตลอดแล้วบัดนี้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเซาเฮ็ดแล้วจ้ะ แล้วเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่นำลูกเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่นำลูกแล้วลูกก็เลยบ่ค่อยติดเพิ่น ก็เลย อยู่แต่นำนุชมันก็เลยติด <laughs> อืม แซ่บแซ่บ อืม เหลืออันใหญ่อันนึงไว้กินมื้ออื่นจ้ะกินบ่เบิดดอกมันใหญ่โพด นั่นเลยจ้ะกะ ที่จริงนุชนุชก็เป็นคนบุรีรัมย์เนาะจ้ะอยู่อำเภอกระสังแต่ว่าที่นุชได้ย้ายมาอยู่ขอนแก่นเพราะว่าอันพ่อใหญ่อะ พ่อใหญ่เพิ่นได้ได้มาสอนอยู่อันอำเภอบ้านไผ่เนาะจ้ะอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นเพิ่นเป็นครูสอนภาษาเพิ่นก็เลยได้มาลงอยู่นี่ก็เลยได้มาอยู่นี่ <laughs> กับ ปีที่สี่แล้วจ้ะอยู่เนี่ยปีที่สี่ ก็เลยอยู่ยาวเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็บ่ได้ไปสอนแล้วจ้ะเพิ่นเซาแล้วหมดสัญญาหมดสัญญาสอนแล้วก็เพิ่นก็เซาแล้วนี่ตอนนี้เพิ่นเพิ่นอยู่อั่น เฮ็ดเอ่อ เป็นวีซาแต่งงานนะจ๊ะเป็นวีซาแต่งงานเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะก็เลยอยู่นี่เลย
Well, he's got a, uh, an, an older brother doesn't have any attitude that he can do. His whole kitchen is his. He just around and everything. You know, the hot opener, the bottles. You open the you open the refrigerator door, the junk sandwich. I
อืม
go, get out of here. You know, enough is enough. Quit screaming at me. Stop. It's like, you know.
อืม
So when will you get the dog? So how big is what kind of dog is it?
จ้าเดี๋ยวนุชสิไปแล้วจ้ะเพราะว่าพอดีสิไปเอาอันบักหลาน้อยอาบน้ำเนาะจ้ะ
How big is
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเฮามานั่งอันคุยกันใหม่เนาะจ้ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะจ้ะที่เข้ามารับฟังรับชมเนาะจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้ะที่มีให้นุชเสมอมาเนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่เนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณ มากๆเลยจ้ะ จ้ากะ ไปก่อนเนาะจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ